นี่คือเป็นดนตรีสอนเสริมของทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ
สวัสดีค่ะนักศึกษาและท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นการสอนเสริมทางไกลนะคะของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ชื่อวิชากฎหมายระหว่างประเทศค่ะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์สามท่าน ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชา
อาจารย์ครับพอดีผมเรียนจบมาแล้วครับครับ แล้วก็พูดในเรื่องของคุณกฤติกา การอ่านภาษาอังกฤษนะครับอาจารย์ ในนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับผมก็คือเรียนจบมาเรียบร้อยแล้ว หลายอย่างอยู่ครับครับ เอออยู่หมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนครครับครับ เอื้ออาทรสกลนคร รหัสไปรษณีย์ สี่หมื่นเจ็ดพัน ลำดับหมายเลขดังต่อไปนี้ พยายามจะเป็นโจทยื่นฟ้อง แล้วก็ไล่เรียงไปถึงข้อที่หนึ่งร้อย นะครับอาจารย์นะ เดี๋ยวผมจะส่งไปที่นนทบุรี แผนกวิชาของอ รายการกฎหมายระหว่างประเทศ
วิชานิติศาสตร์ ท่านแรก ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชัยศรีรัตน์สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ ท่านที่สอง
ถ้ายังข้องใจอยู่นะแจงนะ อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนครนะ ระวังไว้หน่อยนะ นะ ระวังไว้ด้วยนะครับนะ
อาจารย์ดรศาสดาวิริยานุพงศ์